สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ออสตินนะครับ ย่านเลคทาวิสนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ร้าน Oasis Texas ร้านอาหารชื่อดังของที่ออสตินก็ว่าได้นะ เป็นร้านอาหารที่คนจะชอบมานั่งกินอาหารแล้วก็ดูตะวันตกดินนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูบ้านเป็นเรียกได้ว่าเหมือนเป็นบ้านพักตากอากาศชั่วคราวของพี่สาวผมที่ออสตินละกัน ถนนตรงนี้จะเป็นถนน ไม่น่าจะมีคนทั่วไปเข้าออกมาสักเท่าไหร่ เพราะว่าพอขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นทางตัน ส่วนใหญ่มันจะเป็นคนที่อยู่บริเวณนี้ แล้วก็บ้านพักแถวๆเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็น เป็นบ้านพักตากอากาศ จะไม่จะไม่ค่อยมีคนอยู่ประจำสักเท่าไหร่นะครับ ทางเข้าบ้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขับรถเข้าไปจะแคบหน่อย ถ้ารถใหญ่ๆก็จะมาจอดตรงนี้ อย่างพี่สาวผมจะจอดไว้ตรงนี้ เพราะแกไม่อยากเข้ามันมันแคบค่อนข้างแคบ ตรงนี้จะเป็นที่เหมือนเป็น dumpster เป็นที่ทิ้งขยะนะครับ บ้านหลังนี้เอ่อสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ก่อนผมจะเกิดซะอีกนะฮะ การตกแต่งบ้านหรือดีไซน์ของตัวบ้านเองเนี่ยยังไม่ได้ถูก renovate ยังเป็นดีไซน์ในยุค แปดสิบ อยู่นะครับ แต่โอเคฮะ ห้องเยอะ เราจะเริ่มจากบริเวณรอบๆนอกบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปภายในบ้านนะฮะ อ่า พอเราลงมาปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะฮะ แต่ช่วงนี้เขาปิดไว้เพราะว่า อากาศหนาวไม่มีใครเล่นอยู่แล้ว อันตรายนะครับ ใครถ้าเกิดเห็น ผ้าคลุมแบบนี้ ในสระว่ายน้ำเนี่ย อย่าทะลึ่งกระโดดลงไปเลยนะฮะ ถ้ามันหลุดปุ๊บเนี่ย ปึ๊ดปึ๊ดลงไปเนี่ย ไอ้ผ้าพวกนี้มันก็ จะรัดตัวเราอาจจะจมน้ำได้นะ อันตราย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนระเบียงชั้นล่างนะครับ นอกจากสระว่ายน้ำแล้วเราก็ยังมี ที่นั่งแฮงเอาท์นะฮะ ไว้ดูวิวเนาะ แล้วก็จะเป็นห้องนอน ตรงนี้จะเป็นห้องนอนหมดเลยครับ เรียงรายหลายห้องมาก นอกจากนี้เรายังมีสนามบาสส่วนตัวด้วยนะครับ เป็นของบ้านหลังนี้นะฮะ อันนี้คือวิวของชั้นล่างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นชั้นล่าง เราก็สามารถมองเห็นทะเลสาบได้นะครับ จากจุดนี้นะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบริเวณระเบียงชั้นสองนะครับ ชั้นสอง เราสามารถขึ้นจากทางข้างบ้านได้เลย อ่า พอขึ้นมาชั้นสองแล้วเนี่ยวิวมันจะมันจะเปลี่ยนเลยครับ จากชั้นล่างที่เรามองเห็นทะเลสาบใช่ไหมพอเป็นชั้นสองดูสิครับ โอ้โห มันเห็นกว้างกว่า มันเห็นได้เยอะกว่า ตรงนี้จะเป็นที่ให้นก นกมากินน้ำนะ คิดว่า ระเบียงชั้นสองเราก็จะมี ในมุมปิ้งย่างนะครับ เป็นแบบเหมือนปาร์ตี้บาร์บีคิวปิ้งย่างนะฮะ เตามีพร้อมนะครับ มีที่หั่นนงหั่นเนื้อเตรียมเนื้อ นี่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 ตุ้งแช่อยู่นี่ นี่ฮะ แต่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มีอ่างล้างมือน้ำไหลไหมไหลครับ นอกจากนี้ก็ยังมีมุมแบบนั่ง hang out ชิลๆนะครับ ก่อกองไฟตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็ นั่งกินดื่ม กันได้ตามอัธยาศัยเลยครับ มีกล้องไว้ส่องเพื่อนบ้านด้วย โอ้ สาวเปลี่ยนเสื้อ โอ้ เชอปอมนี่เองนะครับ บางคนแบบมานั่ง hang out ไม่อยากนั่งกับเพื่อนๆนะฮะ ไม่อยากรวมตัวกับเพื่อนๆ อยากปลีกวิเวก ถกปัญหาชีวิตกันสองคนนะครับ เรามีมุมแยกมาครับ นี่ตรงนี้ ไว้ถกปัญหาชีวิตกันนะฮะ นั่งคุยกันได้สองคนนะครับ บรรยากาศดีจริงๆเลยอ่ะ สมกับที่เป็นบ้านพักตากอากาศจริงนะฮะ นอกจากนี้นะครับ นี่คือเอ่อบ่อน้ำร้อน บ่อจากุซี่ก็ว่าได้นะครับ อยู่ชั้นสองเลย ข้างในมีน้ำหรือเปล่า โอ้ยังร้อนร้อนอยู่เลย เนี่ยสังเกตยังมีควันควันอยู่เลยนะฮะ บริเวณชั้นสองนี้ก็จะมีห้องนอนอยู่ฝั่งนี้นะครับ ห้องนอนนี้เป็นห้องพี่สาวผม ก็จะเห็นวิว ของทะเลสาบอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นห้องนอนของผมที่ผมนอน ก็ก็ยังเห็นวิวทะเลสาบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปทางหน้าบ้านนะ เพื่อที่จะได้ไม่งงนะครับ เริ่มจากหน้าบ้านละกันเนาะ แล้วก็จะดูจากชั้นชั้นหนึ่งคือชั้นเนี้ย ชั้นนี้ก่อน ชั้นสองดิ ชั้นสองนะครับ <laughs> งงไหม ชั้นสองจะอยู่อันแรก ชั้นหนึ่งจะอยู่ ข้างล่าง มันเป็นเขาไง บ้านหลังเนี้ยราคาที่เขาตั้งขายนะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนดอลลาร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหน้าบ้านเข้าไปเลย เราจะมาดูภายในบ้านกัน อันนี้เป็นชั้นสองนะครับ อีกที ทางเข้าหลักจะอยู่ชั้นสองนะฮะ พอเข้าประตูมาจะมี เอ่อ เก้าอี้ไว้ให้นั่งพักนั่งรอก่อน เหมือนร้านอาหารเลยเนาะ คือแบบมีเก้าอี้ให้นั่งรอก่อนนะฮะ มุมหน้าบ้านเลย เหมือนรอเรียกตัว อย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ เดี๋ยวรอฉันแบบจัดแจงห้องก่อน ก็จะมานั่งรอกันตรงนี้ พอเข้ามาก็จะมีมุม เอ่อ ดูทีวีนะครับ ดูทีวี มีโซฟารับแขกนะครับ ตรงนี้ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นครัว โต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้ เหมือนโต๊ะประชุมอะฮะเราสามารถทำอาหารแล้วก็จะนั่งจะนั่งทานตรงนี้กันก็ได้ครับ มีเป็นเหมือนบาร์นะครับ นั่งตรงนี้ได้ ครัวก็จะเป็นเหมือนครัวฝรั่งทั่วไปจะมีไอแลนด์นะครับ อยู่ตรงกลาง ทำกับข้าวแล้วก็ดูดควันขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับ อ้าย มีของกินอะไรบ้าง เอ้ย พาเดินดูข้างนอกของบ้านไปเรียบร้อย ตอนนี้พูดเยอะคอแห้ง แวะ แวะ แวะกินน้ำกัน เฮ้ย เก๊กฮวยสดชื่น ทางนี้ก็จะเป็นห้องที่พวกผมนอนกันนะฮะ หมายถึงผมนอนอยู่ จะออกแนวมีรถซิ่งนิดๆ มีของเล่นเด็กๆนะครับ แล้วก็วิวตรงนี้ก็ยังสามารถเห็นเลคอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่เราอยู่ข้างนอก ก็ยังเห็นอยู่ ตอนเช้าๆเวลานอนตื่นมาจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วแสงมันก็จะส่องเข้ามาตรงที่นอนพอดี จากตำแหน่งที่ห้องผมนอนนะครับ จะไม่มีห้องน้ำในตัวจะต้องเดินแยกออกมา แต่ว่ามันก็อยู่หน้าห้อง แค่เนี้ย เดินออกมานิดเดียวก็เข้าห้องน้ำได้ นี่คือ Master Bedroom นะครับ ตรงนั้นคือบ่อน้ำร้อนที่ผมบอกอยู่ข้างหน้า ห้องน้ำนี้ก็จะมีคลอเซ็ตส่วนตัวใหญ่มากอยู่ตรงนี้นะครับ เบ้อเร่อเลย ที่นั่งอึก็สามารถทักทายกับคนหน้าบ้านได้ที่จอดรถตรงนั้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ shower นะครับ ในส่วนของ shower อาบน้ำนะครับ แล้วพอ ถอยออกมา เป็นอ่าง อ่างน้ำร้อนจากุซี่จริงๆด้วย เป็นอ่างจากุซี่ภายในบ้านนะครับ ดีไซน์แบบ แปดสิบ มากๆเลยฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าเห็นวิวอะไรเนี่ยอาบตรงนี้ ฮึบ อ๋อ ก็พอเห็น lake อยู่นะครับ แต่ก็ นะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมถึงมีจากุซี่สองที่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ วิวมันโดนต้นไม้บังนั่นเองนะครับ ก็เลยต้องมีไอ้ข้างนอกตรงระเบียงนั้นอีกที เท่าที่มองดูแล้วบ้านหลังนี้ดีไซน์แบบนี้นะฮะ ในยุคนั้นสงสัยคงจะดูแบบ หรูหราหมาเห่ามากอะ แต่พอมาอยู่ในยุคนี้มันก็จะดูแบบ เก่าๆหน่อย เราดูชั้นสองกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นล่างภายในบ้าน ชั้นล่างจะมีบันไดลงตรงนี้นะฮะ อยู่ใกล้ๆกับ ประตูทางเข้าเลย ตอนนี้เรากำลังเดินลงไปชั้นล่างนะครับของบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ มาถึงห้องแรกนะครับ ห้องแรกตรงนี้ก็ก็สามารถรองรับแขกได้นะครับ ห้องนี้มีเตียงให้นอน สี่เตียงนะครับ เป็นเตียงซ้อนแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าจะมาเกินสี่นะฮะ เตรียมฟูกเตรียมผ้าห่มมาเองนะครับ เรานอนกันที่พื้นได้ <laughs> สไตล์ไทยๆฮะ นอนกองกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็เข้ามาตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ โถส้วม เป็นสไตล์แบบดีไซน์บ้านเก่านะฮะ น้ำปิดไม่สนิทด้วยนะครับ ว้าย ก็ห้องอาบน้ำนี้ เราสามารถอาบไปแล้วก็ เปิดข้างนอก <laughs> เซ็กซี่ครับ <laughs> ก็ระหว่างเพื่อนนั่งคุยกันข้างนอก เราอยากจะอาบน้ำโชว์เพื่อนก็ได้นะฮะ <laughs> นี่ อันนี้คือห้องอาบน้ำเมื่อกี้ จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวผมจะเดินออกจากห้องน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเจอตรงทางบันไดที่เราลงมานะฮะ ห้องนี้เป็น ห้องเก็บของนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้องซักผ้า นะฮะ ประตูเมื่อกี้ก็ อยู่เนี่ยครับ เป็นประตูทะลุถึงกันเป็นห้องเก็บของ ทางนี้ก็จะมีอีกห้องหนึ่งครับ เหมือนเป็นห้องรับแขกเล็กๆของคนที่อยู่ชั้นล่างนะครับ จะได้ไม่ต้องขึ้นไปยุ่งกับคนข้างบน ก็จะมีโซฟาแล้วก็มีทีวี คนที่อยู่ชั้นบนกับชั้นล่างนี่ก็แยกแยกกันอยู่ไปเลยเนาะไม่ต้องรู้จักกัน <laughs> มีห้องรับแขกส่วนตัวอยู่ข้างล่างอ่ะอุตตะ เดี๋ยวเราไปทัวร์อีกห้องหนึ่งดีกว่าครับ มีเตียงคู่ด้วยอ่ะ ก็จะเห็นวิวจากข้างนอกนะครับ วิว lake แต่ว่ามันวิวชั้น ชั้นล่างมันก็จะแบบเห็นไม่กว้างเท่ากับชั้นชั้นบนนะฮะอันนี้ห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำส่วนตัวเลย อยู่ตรงนี้ นะครับ โอ้ อันนี้มี อีกครัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง คือบ้านนี้เขาเหมือนเหมือนออกแบบมาเพื่อเป็นเป็น vacation home จริงๆนะครับ ใครนอนห้องนี้ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน ต่างคนต่างกินได้เลยนะครับ ตู้เย็นนี้จะเป็นตู้เย็นแบบยุค แปดสิบ จริงๆนะฮะ เนี่ยนี่ยังเป็นตู้เก่าอยู่เลย แต่ยังทำงานได้นะ ยังเย็นอยู่ ห้องนี้ก็จะเห็นวิวเหมือนกันนะ แต่ว่าพื้นห้องนี้จะเย็นกว่ากว่าห้องอื่นๆ เพราะมันเป็นพื้นแบบเหมือนกระเบื้องเย็นๆเลย เห็นวิวข้างนอกเหมือนกันครับ แล้วอันนี้อะไรมันขยุกขยุย ใครวะ ใครนอนอยู่วะ เอ้า <laughs> โอ้ย
น้องดีมาแอบ
มาแอบเลยตรงนี้ โอ
โอ้โห้ อุตส่าห์มาแอบ
เรามาดูประตูนี้ดีกว่าออกไปไหน น่าจะออกนอกบ้านแล้วล่ะประตูนี้
ถ่ายเลย
โอ้ อ๋อ อันนี้ออกมาข้างบ้าน จากจุดข้างบ้านเนี่ยเราจะมองเห็น ห้องนี้ฮะเป็นห้องห้องน้ำอ่างเอ่อจากุซี่อยู่ตรงนั้น อืมเข้าออกเปิดยังไงวะ เปิดเข้าเหรอ อ๋อโอเค หน้าตาของบ้าน จากมุมข้างล่างสนามบาสมองขึ้นไปนะครับ จะเป็นทรงแบบโบราณโบราณนะนะ ทรง แปดสิบ ถ้าเทียบกับ บ้านบางหลังที่เขาอาจจะอยู่เป็นประจำหรือมากันบ่อยหน่อยก็จะเป็น modern modern อย่างหลังข้างบนนู้น เย้ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ไปไหนมาไหนก็ต้องพกสเปรย์ล้างมือติดตัวไว้ฮะ อันนี้เป็นแบบพกพาสามารถสั่งซื้อได้ออนไลน์นะครับ แล้วก็ยังมีแบบขวดนะครับ ขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ ช่วงนี้อาจจะของขาดตลาดหน่อยเพราะว่าคนซื้อกันเยอะนะครับ มันใช้ดีฮะ ไม่เหนียวมือด้วย กลิ่นหอมอีกต่างหากนะครับ หลายๆคนที่นี่ที่ได้ลองใช้ที่ผมเอาให้ลองใช้นี่ก็คือเขาชอบกันทุกคนนะครับ ทุกคนเลย โดยเฉพาะดีไซน์แบบพกพานี่ถือว่าพกพาง่ายมากๆเลยนะฮะ ลองไปหาซื้อมาได้ครับ และนี่ก็คือ lifestyle ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราในอเมริกาวันนี้นะฮะ พามาชมบ้านพักแห่งใหม่ของพวกเรานะตอนนี้นะครับ เสียงแบบซุปเปอร์คาร์มาก แถวๆนี้รถสวยๆวิ่งกันเยอะนะฮะเพราะถนนมันแบบ น่าขับรถอะ เอาละเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่จีโร่ชานแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้พี่จีโร่ชานด้วยนะคะ